ลืมรหัสผ่าน Hotmail เข้าบัญชี Hotmail ไม่ได้ มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับครูหนึ่งสอนดีนะครับสำหรับท่านที่เข้าบัญชี Hotmail ไม่ได้เนื่องจากลืมรหัสผ่าน ไม่ว่าท่านจะใช้ Hotmail Outlook Mail หรือว่า Live Mail ก็ตาม ที่เป็นบัญชีจากทาง Microsoft ท่านสามารถที่จะกู้คืนบัญชีตามที่ครูหนึ่งแนะนำในคลิปนี้ได้เลย ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะแนะนำไว้ทั้ง 2 แบบ 2 วิธี ในแบบแรกจะเป็นวิธีสำหรับคนที่เบอร์โทรและบัญชีอีเมลสำรองยังใช้งานอยู่ และในวิธี 2สำหรับคนที่เบอร์โทรก็ไม่ใช้แล้ว บัญชีอีเมลสำรองก็ไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกัน เมื่อพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีกันเลยครับ ไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาลงชื่อเข้าใช้บัญชี Microsoft ของคุณแบบนี้กดเข้าไปเลยครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ให้เราใส่ชื่อบัญชีอีเมลของเราลงไปครับ เมื่อใส่ชื่อบัญชีอีเมลของเราเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วกดถัดไป เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน ในขั้นตอนนี้เนื่องจากเราจำรหัสผ่านใน Hotmail ของเราไม่ได้ ให้เราไปเลือกตรงนี้ครับ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ กดไปที่ตรงนี้เลยครับ เขาจะมีตัวเลือกให้เราเลือก แต่ละท่านนะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางท่านก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ บางท่านก็จะเป็นอีเมล ก็ให้เราติ๊กเลือกครับ ติ๊กเลือกในตำแหน่งที่เราใช้งานอยู่นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีตามนี้เลย เดี๋ยวรอในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้อีก เรามาดูวิธีแรกกันก่อน ในที่นี้สำหรับคนที่เมลตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่ หรือเบอร์โทรศัพท์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เราก็ติ๊กเลือกไปนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยมันจะมีตัวเลือกที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับตอนที่เราสมัครเป็นครั้งแรกนะครับ เราสมัครอะไรไว้บ้างนะครับ ใส่เมลสำรองไว้หรือเปล่า ใส่เบอร์โทรไว้หรือเปล่านะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับในที่นี้ของครูหนึ่งเลือกเป็นเมลตัวนี้ เพราะว่าเมลตัวนี้ครูหนึ่งจำได้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกใส่เจ้าตัวบัญชีอีเมลตัวนี้แบบชื่อเต็มลงไปครับ เราก็กรอกใส่ลงไปเลยครับ ของท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับของครูหนึ่ง ของครูหนึ่งทำไมเป็นอีเมลทำไมของเขาเป็นเบอร์โทรเหมือนกันนะครับ ก็แตกต่างแค่เป็นอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยสมัครไว้ตั้งแต่ต้นเท่านั้นเองนะครับ สมมุติว่าของท่านผู้ชมเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เขาก็จะบอกใบ้เป็นเลข 4 ตัวหรือ 2 ตัวอะไรขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ แล้วเราก็ดูว่าใช่เบอร์ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าใช่เราก็มากรอกเบอร์โทรเต็มลงไปตรงนี้ ของคุณหนึ่งเป็นอีเมลก็มาใส่อีเมลเต็มแบบนี้นะครับพอใส่เต็มแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็มากดรับรหัส ทีนี้ให้เรากลับไปดูที่บัญชีอีเมลตัวนี้ของเราครับ เราใส่ไว้ที่เครื่องไหนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ไว้ที่เครื่องไหนเลย เราก็เข้าไปเช็คบัญชี อีเมลตัวนี้ของเราครับบัญชีอีเมลที่มันผูกไว้กับ บัญชี Hotmail ตัวนี้ของเรานะครับเขาจะส่งรหัสไปให้เราในนั้นนะครับในที่นี้นะครับของครูหนึ่ง ได้ใส่บัญชีอีเมลตัวนี้ไว้ที่ iPhone ของครูหนึ่งเครื่องนี้ดังนั้นครูหนึ่งก็จะเข้าไปเปิดดูเขาจะมีข้อความแบบนี้ครับข้อความจะมาจากทาง Microsoft แบบนี้นะครับเราก็กดเข้าไปครับในหน้านี้เขาจะบอกเนี้ยครับ password reset code แบบนี้นะครับก็ให้เรานะครับไปดูตรง here are you code นะครับเอาเลข here are you code ตัวนั้นนะครับมากรอกใส่ลงไปนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งก็ได้รหัสมาแล้วครับ 6155907 กรอกใส่ลงไปแบบนี้ถ้าของท่านผู้ชมเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับเขาจะส่งไปทางข้อความนะครับดังนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเปิดไปที่ข้อความในโทรศัพท์มือถือท่านผู้ชมนะครับก็คือกดไปที่ข้อความนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอารหัสในข้อความตัวนี้ครับไปกรอกใส่นะครับจะคล้ายๆกันนะครับแบบนี้นะครับเมื่อเรากรอกรหัสยืนยันแบบนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้แล้วกดถัดไป เขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่เลยครับนะฮะตรงนี้เราก็กรอกรหัสผ่านใหม่ลงไปเลยครับอย่างน้อย8อักขระและตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ต้องตรงกันแบบนี้นะครับเราก็กรอกใส่ลงไปเลยครับเมื่อเรากรอกรหัสผ่านใหม่ตัวบนและตัวล่างทั้ง2บรรทัดเนี่ยให้เหมือนกันทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากนี้แล้วให้เรากดถัดไป เขาจะบอกว่ารหัสผ่านของคุณถูกเปลี่ยนแล้วนะครับแบบนี้แล้วนะครับอันนี้ เราจะกดบันทึกเก็บไว้ที่มือถือเราตอนนี้ก็ได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยถ้าท่านผู้ชมอยากให้มันบันทึกเก็บไว้ก็บันทึกได้เลยนะครับถ้าไม่ต้องการให้บันทึกก็กดไม่ต้องการเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีที่1สำหรับใครที่ยังมีเบอร์โทรอยู่หรือว่ายังมีเมลสำรองของเราอยู่นะครับก็ทำตามนี้ได้เลยส่วนใครที่เมลสำรองก็ไม่ได้ใช้แล้วหรือเบอร์โทรมือถือตัวนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับก่อนอื่นครูหนึ่งแนะนำให้ทุกท่านไปทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอป Gmail ตัวนี้มาให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับไม่ว่าจะใช้ในฝั่งของ iPhone หรือว่าใช้ Android นะครับเมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับให้ทุกท่านนะครับไปสมัครบัญชี Gmail มาใส่ลงในแอปตัวนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ มาสมัครให้เรียบร้อยซะก่อนเมื่อกรอกบัญชี Gmail เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ชื่อ Gmail ของเราจะมาอยู่ตรงนี้เน้นเลยนะครับว่าเป็นบัญชี Gmail ที่ยังใช้งานได้อยู่จะสมัครใหม่ก็ได้หรือถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้ตัวที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับเน้นก็คือ บัญชี Gmail ตัวนั้นจะต้องสามารถเข้าไปอ่านข้อความในจดหมายได้เมื่อทราบตามนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับขั้นตอนแรกก็คือให้เตรียมบัญชี Gmail นะครับใครยังไม่มีให้ไปสมัครแล้วก็มาใส่ในแอปตัวนี้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเมื่อได้ตามนี้แล้วกดออกไปครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับให้เรากลับเข้าไปเหมือนเดิมครับไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับลงชื่อเข้าใช้บัญชี Microsoft ตามนี้นะครับ ทีนี้ให้เราใส่ชื่อบัญชีอีเมลของเราลงไปพอใส่เสร็จกดถัดไป เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านรหัสผ่านเราจำไม่ได้ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ อันนี้ เขาจะให้เบอร์โทรเรามา หรือไม่ก็ให้เป็นอีเมลเรามา ซึ่งแต่ละคนจะให้มาไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งในของครูหนึ่งเนี่ยจะเป็นอีเมลแบบนี้นะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าอีเมลตัวนี้ครูหนึ่งไม่ได้ใช้งานแล้ว มันถูกปิดไปแล้วหรือว่ามันหายออกไปแล้ว และถ้าเกิดว่าใครเป็นเบอร์โทรที่ไม่ได้ใช้งานไปแล้วเหมือนกัน เราก็มาเลือกตัวนี้เหมือนกันครับฉันไม่มีหลักฐานเหล่านี้กดเลือกตัวนี้ครับ กู้คืนบัญชีของคุณ คุณพยายามกลับเข้าไปใช้บัญชี Microsoft ใด เราก็กรอกชื่อลงไปครับ ถ้าก่อนหน้านี้เรากรอกไว้แล้ว มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้เลย ถ้าของใครไม่มีอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกรอกใส่ลงไปครับ เจ้าตัว Hotmail ของท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น Hotmail Outlook Mail หรือว่า Live Mail นะครับ กรอกใส่ไปเสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ทีนี้เขาจะให้เราใส่เจ้าตัวอีเมลที่คุณหนึ่งบอกไว้ข้างต้นให้พวกเราเตรียมมาไว้ครับอีเมลตัวนี้คืออีเมลที่เรายังใช้งานได้อยู่ เรายังสามารถอ่าน inbox ของเราได้ตามปกติ และเขียนส่งเมลได้ตามปกติ เอามากรอกใส่ได้เลยครับ เมื่อเรากรอกใส่เสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ ตรงนี้เขาจะให้เราป้อนตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ เราจะต้องกรอกให้เหมือนในนี้ทั้งหมดเลย ให้ดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะดูยากนิดนึงตามรูปที่เขาให้มานะครับ เมื่อตรงแล้วนะครับ กดถัดไป ทีนี้เขาจะมีข้อความเด้งขึ้นมาบอกว่าตรวจสอบอีเมลเพื่ออ่านข้อความจากบัญชีผู้ใช้ Microsoft ให้เรากลับไปที่ อีเมลของเราครับที่คุณหนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับ ที่เรากรอกใส่ไว้กดปุ่ม Home ครับ พักหน้านี้ไปก่อนนะครับ แล้วไปที่แอป Gmail ของเราครับ เขาจะมีข้อความจาก Microsoft ขึ้นมาแบบนี้ครับ ทีมงานบัญชี Microsoft ตามนี้นะครับ ถ้าของใครไม่เห็นแบบนี้นะครับ คุณหนึ่งแนะนำให้เอานิ้วนะครับลูดไปที่หน้าจอมือถือเราครับลูดแบบนี้ แล้วก็ปล่อยมันจะเป็นม้วนๆวนๆอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตหน้าข้อความเข้าของเรานะครับ กดเข้าไปเลยครับ เขาจะบอกว่ารหัสการรักษาความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะให้รหัสเรามาแล้วนะครับ ตามนี้แล้วก็รหัสตัวนี้ครับไปกรอกใส่ในหน้าเมื่อกี้ได้เลยครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งได้มา 8997 นะครับ กดย้อนกลับไปครับ กดย้อนกลับไป เราก็มากรอกใส่ครับ เมื่อกรอกใส่เสร็จกดตรวจสอบ ให้เรากรอกรายละเอียดให้ตรงกับตอนที่เราสมัคร Hotmail ตัวนั้นเป็นครั้งแรกครับ เรากรอกใส่อะไรไว้บ้างนะครับ ชื่ออะไร นามสกุลอะไร วันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด ใส่ข้อมูลทั้งหมดครบ หลังจากนี้แล้วให้เรามากดถัดไป อันนี้ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านที่เรากรอกใส่เอาไว้ครับ เอารหัสผ่านตัวเก่าเลยก็ได้ครับ รหัสอะไรที่เราคลับคล้ายคลับคาว่าเราเคยใส่กับเมลตัวนี้ครับ เราก็กรอกใส่ลงไป ใส่ตัวบนและตัวล่างให้เหมือนกันนะครับ บรรทัดบนกับบรรทัดล่างนะครับ รหัสที่เราเคยใส่ไปแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ แล้วบังเอิญตัวใหม่ก็จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่ลงไปครับ พอกรอกเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเพิ่มรหัสผ่านอื่นๆอีกก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ เราก็สามารถกดเพิ่มได้ เอาที่เราแบบคลับคล้ายคลับคาหรือเราเคยจำได้ รหัสตัวนั้นพอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ คุณเคยใช้ผลิตภัณฑ์ Microsoft ใดด้านล่างด้วยบัญชีของคุณในก่อนหน้านี้ โปรดเลือกทุกข้อที่ใช้นะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ เราเคยใช้กับผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ เราก็เลือกไปนะครับท่านผู้ชมใช้อะไรกันบ้างครับนะฮะก็ติ๊กไปนะครับ ในที่นี้นะครับของคุณหนึ่งใช้ Outlook หรือ Hotmail ตัวนี้นะครับ กดเลือก แล้วก็เลื่อนไปอีกครับ คุณเคยซื้อบางสิ่งจาก Microsoft ในก่อนหน้านี้ เช่น ซอฟต์แวร์ อุปกรณ์ หรือการเป็นสมาชิกหรือไม่เราต้องดูก่อนว่าเราเคยซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเคยซื้อนะครับ เราก็กดใช่ ถ้าไม่เคยซื้อนะครับ ก็กดไม่ใช่ ในที่นี้คุณหนึ่งไม่เคยซื้อเลยครับ ก็กดไม่ใช่แบบนี้ เมื่อเราตอบคำถามเขาครบแบบนี้แล้วนะครับ ก็กดถัดไป เขาจะให้เราใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครับ ข้อมูลตัวแรกนะครับ จะเป็นในเรื่องของ email address ที่เราเคยติดต่อใครบ้าง เราก็เอา email address ตัวนั้นมาใส่นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไง เราก็พยายามนึกครับว่าเราคุยกับใครไปบ้างนะครับ แล้วเราก็พยายามหาวิธีติดต่อบุคคลคนนั้นนะครับ ว่ารบกวนแคป email address มาให้เราหน่อยนะครับ โดยผ่านทางช่องทาง Line ก็ได้นะครับ หรือว่า Messenger ก็ได้นะครับ ส่งมาให้เรา แล้วเราก็เอาที่อยู่ email address ตัวนั้นนะครับ มากรอกใส่ลงไป เท่าที่เราจะจำได้นะครับ 1 2 3 4 ตามนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เท่าที่เราจะมาหามาได้นะครับ กรอกใส่ลงไปให้หมด ยิ่งได้เยอะยิ่งดีครับ เขาก็จะอนุมัติให้เราเร็วขึ้นนะครับ เมลของใครบ้างที่เราติดต่อเขาอยู่ด้วย Hotmail ตัวนี้เราก็กรอกใส่ลงไปตัวต่อมาครับ หัวเรื่องเราติดต่อคุยงานกับบุคคลคนนั้นด้วยเมล Hotmail ของเราที่เราเข้าไม่ได้เนี่ย ด้วยหัวเรื่องว่าอะไรนะครับ เอาบรรทัดหัวเรื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถคุยทักทายถามบุคคลคนนั้นได้หรือเปล่า ถ้าถามได้เราก็ถามเขาให้เขาแคปหัวเรื่องมาให้หน่อยครับ ส่งมาทาง LINE ส่งมาทาง Messenger ก็ได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์กรอกลงไปครับ ว่าเราใช้หัวเรื่องอะไรลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ถ้ายังมีอีกเยอะแยะมากมายเราก็กดเพิ่มลงไปนะครับ เอาให้ได้มากที่สุดอะครับ เขาจะได้มีหลักฐานข้อมูลเพียงพอว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีนี้จริง ๆนะครับ เมื่อเรากรอกครบตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับกรอกครบตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ เราก็กดถัดไปเลยครับ เขาก็จะมาในหน้านี้ครับ ข้อมูลของคุณได้รับการส่งแล้ว เขาจะส่งข้อมูลไปยังเมลตัวนี้ เพื่อแจ้งให้คุณทราบกรณีได้ข้อมูลนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเราอีกทีว่าเขาต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับ เราก็กดตกลง กดปุ่มโฮมออกมาครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่อีเมลของเราครับ ไปดูกันครับว่าเขาส่งอะไรมาให้เราแล้วหรือยังนะครับ ไปที่ Gmail นะครับ หนึ่งกดหน้าค้างไว้อยู่นะครับ กดย้อนกลับไป ทีนี้มีข้อความจาก Microsoft ส่งมาแล้วนะครับ บอกว่า Microsoft Account Team ตัวนี้ครับคำร้องขอกู้คืนบัญชีของคุณเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้บัญชี Hotmail ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ